'Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all in how you love me.
โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นโซนฟรีสไตล์นะเพราะว่าเราจะฝึกเพื่อเตรียม แรงค์ซีซั่นใหม่นะเพราะว่าแรงค์ซีซั่นใหม่ผมรีมาอยู่ที่ Silver ทำไม กดไม่ติด กดยิงไม่ติด มันแหลกหรือยังไงโอ้โหเอ้า ทำไมเมื่อกี้ไม่ตาย โอ้เลือดเหลือ51ครับ เห็นปะ ไม่ตาย โอ้ไม่โดนเหรอไม่โดนหัวเหรอเมื่อกี้ เวลางัดพยายามอยู่นิ่งๆนะครับอย่ากระโดดนะครับ ผมว่าถ้ากระโดดมันจะดูยิ่งงัดยากนะครับ อุ้ย เฮ้ย เอาตายเฉย โอเคครับ อึบงัดอืด อืด อืดโอเค ครับ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ใช้สโคปงัดนะครับ อุ้ย เอา กดไม่ติด ดูเหมือนผมจะกากมากเลยนะ ใช่ผมกากมาก บางครั้งก็กดไม่ติดนะ โอเค ขอเงียบแป๊บนึงนะครับ ไอ้นี่โอ้โหไม่โดน โอ๊ย วิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ย เอาแหลก ตายครับ เอาคืนซะหน่อย โอเค ไม่โดนเลย เมื่อกี้กะว่าเอาอัดตัวเฉยๆนะ โอ๊ยยิงไม่โดน สวยละ ครับ แตก โอ๊ย หลัง ตาย โอ้ตายพร้อมกันเลย เนี่ยใช้แบบงัดธรรมดารู้สึกว่าจะง่ายกว่านะครับ กว่าใช้สโคปงัดหัว เฮ้ย โอเค ยิงทันอยู่ ดูจะไม่ทัน โอ้ยไม่โดนหัวเลย ตอนนี้ผมยังไม่โดนหัวสักหัวเลยนะครับ กำลังจะงัด เฮ้ย มีข้างหลังครับ ผมจำได้แต่ผมกะว่าจะเอาตัวนั้นก่อน แต่มันตายพอดี โอเค แตก ตอนนี้ยังไม่โดนหัวสักหัวเลยนะครับ อุ้ย หัวหนึ่ง โอ้ แต่ก็แค่หัวหนึ่งนัดอะเนาะ ยืนแอค ยืนแอค ได้ โอ้ข้างหลังก็มี อะไรวะ เยอะจัง ไม่โดนเลย แทบจะไม่โดนหัว โอ้ โดน11 2ที ถ้า22สุดยอด รอตรงนั้นแหละ ไปละ เลือดหมด เลือดจะหมด โอ้ แตก โอ้ ไม่คนล้วงอ่ะ ไม่ชอบเลยนะลงหลังเนี่ย เฮ้ย ลบลบลบ เฮ้ย อย่ามายุ่ง เฮ้ย มาละ โอ้ย เกือบตาย วิ่ง โอ้ย หัวนัดที่หนึ่ง โอ้ตัว โอ้โหยังไม่ทันได้ฆ่า ทำไมตรงนี้มันไอวอลมันเยอะจังวะ ฮะ รวยไอวอลกันหรือไงหรือโปรไอวอลโปรไอวอลในโซนฟรีสไตล์ โปรไอวอลไม่จำกัด โอเค โอเค ชึบ เอ้าแตก เฮ้ยรู้สึกเหมือนมีข้างๆนี่ไง เอ้ยข้างหลังเหรอ ไปโดนหัวเลยนะ สงสัยอยู่ไกลเกิน ไกลเกินแล้วมันไม่ค่อยจะโดนแล้วก็ damage เบาซะด้วย ชักปืน หัว ไม่โดน โอเคครับไป ต่อ หัวหนึ่งทีหัวหนึ่งนัดแต่มันขึ้นไปสังหารนะครับ คือมันโดนหัวก็จริงอ่ะแต่นัดต่อไปอ่ะมันโดนตัวมันก็ขึ้นไปสังหารนะครับผม มันไม่ได้ขึ้นหน้าหัวให้นะ โอ้ยิงเท้าเต็มๆเลย ผมรู้สึกว่ายิงเท้าจะน้อยกว่ายิงตัวเองนะยิงเท้าผมได้24ทุกทีเลย หรือมันไม่เกี่ยวกันไม่รู้สิครับ เอาตาย ลองใช้ Desert ดู เพราะว่า M44 ผมกาก Desert มาก ผมชอบชักลูกซองแทน Desert ตลอดเลยมัน ไม่รู้ดิ คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบชักพวก ปืนพกอยู่แล้วอะ ส่วนใหญ่ชักแต่พวกลูกซองเงี้ยพวกปืนระยะใกล้ ยิงไม่ติด โอ้โหยิงไม่โดนเลย โอเคครับ เมื่อกี้เห็นมาตรงนี้ นี่ โอ๊ยไม่โดน หัว สังหาร ตัว โอเค มาแล้ว หัวมันมาอยู่ข้าง M8 ยังไม่โดนหัวเลยวันนี้ โอ้ตายครับผม เอ้าออกพอดี อยู่ไหนแล้ว ขันหัวด้วยนี่ โอ้ยเจ็บ โอ้ยเดินไปเดินมาจะเจอกันไหมเนี่ย โอ้ตาย โอเคครับส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบายบาย